มาพี่น้องมาครับวันนี้อยู่กับแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับ พี่น้อง กราบสวัสดีนะครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับวันนี้ อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel เช่นเคยนะครับนี่วันนี้ ผัดหมี่สำเร็จรูปนะครับผัดหมี่โคราชแบบสำเร็จรูปนะครับ พี่น้อง ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาเส้น ภาคอีสานนะครับ แวะร้านของฝากก็อย่าลืมนะครับ พี่น้อง ผัดหมี่โคราชแบบสำเร็จรูปนะครับเฮ็ดง่ายอีหลีนะครับ พี่น้องมีน้ำซุปในซองนะครับ จะแก้น้ำซุปกับน้ำเปล่า1แก้วนะครับต่อ1ห่อนะครับ1แพ็คก็จะมี3ห่อ นี่ครับสะดวกมากเลยมื้อนี้ผมก็ผัดไป2ห่อนะครับ พี่น้อง ก็ได้ลงผัดลงกระทะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนแกะก็ บ่ได้ถ่ายนะครับ พี่น้องลืม เลยพี่น้องบ่ได้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะเอาห่อมันขึ้นให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง ก็หน้าตาของห่อของ หมี่ สำเร็จรูปนะครับ หมี่โคราชสำเร็จรูปนะพี่น้องนี่ ก็ปล่อยมันอยู่ใน น้ำเครื่องซุปของมันนะครับ พี่น้องจนเส้นมันแบบว่าอ่อนนิ่มนะครับก็ปล่อยจนน้ำแห้งนะครับก็ค่อยผัดไปเรื่อยแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์หรือ ตามด้วยผักปิดท้ายนะครับ พี่น้องแค่นี้เลยง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพ่อบ้านขอปล่อยมันไว้แบบนี้นะครับ จนน้ำมันเริ่มงวดเริ่มแห้งนะครับจึงจะมาใส่เนื้อสัตว์ที่หลังนะครับจะใส่ก่อนเดี๋ยวเนื้อมันจะเหนียวนะครับ พี่น้องอ่ะมือใส่เป็นเนื้อหมูนะครับ พี่น้องมา ไปพี่น้อง สำหรับขั้นตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ พี่น้องเดี๋ยวมาทายกันต่อตอนมันงวดเรียบร้อยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อตอนที่แบบมันแห้งมันงวดตอนที่เราจะไปจัดจานนะครับ พี่น้อง ใส่ผักเรียบร้อยนะครับนี่ใส่หมูเรียบร้อยนะครับ พี่น้องนะ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องเลย โอเค ปิดเตาแก๊สของเรานะครับนี่ กระทะเอาก็จะใหม่ๆจักหน่อยนะครับ พี่น้องกระทะในตำนานนะครับ ไปจัดจานเดี๋ยวพ่อบ้านจะซิมสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะครับที่จะบรรยายสู่ฟังนะครับ พี่น้องไปครับ มานะครับ พี่น้อง ครับสวัสดีนะครับ พี่น้องสุขุทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ มา ผัดหมี่โคราชนะครับ พี่น้องแบบ นี้นะครับนี่เขาเรียกว่าหมี่สำเร็จรูปนะครับหมี่โคราช ก็จะมีเครื่องปรุงนะครับ พี่น้องมีเครื่องปรุงในซองมาเรียบร้อยนะครับว่า วิธีเฮ็ดก็จะมีเขียนไว้อยู่ข้างซองนะครับ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งว่า รับรองว่าแซ่บง่ายๆนะครับ นี่ เดี๋ยวพ่อบ้านซิมสู่เบิ่งนะครับ พี่น้องจัดไปนะครับ หอม รสชาติแบบไม่ต้องปรุงแล้วนะครับ พี่น้อง ตามน้ำซอสที่มีมาในซองนะครับเฮ็ดตามวิธี แล้วก็แซ่บได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ พี่น้อง สุดยอด อ๋อ อ๋อชื่นใจ อ่ะ พี่น้องเอ้ย จัดไปข้าวไม่ใหญ่นะครับ หอม หั่นหมูสไลด์บางๆแบบเบคอนเลยพี่น้อง สุดยอด อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่น้องในการแบบว่ามาถ่ายเห็นพี่น้องเบิ่ง อีกหนึ่งคลิปนะครับว่าเป็นคลิปแบบ เมนูง่ายๆที่แบบว่าไผไปเส้นแบบอีสานนะครับ แวะซื้อได้นะครับพี่น้องสามารถแวะซื้อได้ ผัดหมี่โคราชแบบสำเร็จรูปนะครับแบบเป็นห่อนะครับหนึ่งแพ็คก็จะมี3ห่อนะครับพี่น้อง รับรองว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่กินง่าย ให้กว่าต้มมาม่าอีกครับพี่น้องเอ้ยไป บรรยากาศบรรยากาศอยู่ในครัวเลยนะครับพี่น้องในครัวของแซมวันนี้ดีกับเย็นเบิ้งหกๆนะครับพี่น้องเพื่องหลังหกมากนะครับพี่น้อง แต่ก็ อาหารอร่อยอยู่กับฝีมือพ่อบ้านครับ จัดไป พี่น้อง อีกสักคำ ให้พี่น้องเบิ่ง หาขึ้นอยากหาได้ผ่านเส้น โคราช แวะซื้อเลยนะครับพี่น้องเส้นอีสานเส้นโคราช มีโคราชสำเร็จรูปนะครับจัดไป ฮ้อนนะครับพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรนะครับพี่น้อง กะมาผัดหมี่โคราชสู่พี่น้องเบิ่งนะครับมาซีมสู่พี่น้องเบิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องให้พี่น้องขึ้นอยากนะครับ ได้ผ่านเส้นโคราชขอนแก่นหรือเส้นไปทางอีสานนะครับทั้งผ่านโคราช ก็สามารถแวะซื้อไปติดบ้านติดครัวไว้ได้นะครับพี่น้องสำหรับ ผัดหมี่โคราชสำเร็จรูปนะครับพี่น้องรับรองว่าเจ๋วแน่นอนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ แซมพ่อบ้านอินดี้ Channel เจ๋วแน่นอนครับพี่น้องไปพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้วครับ